รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี เต็มใจเสนอ
สวัสดีครับนี่พบกับพวกเราในรายการบินกินเฮ
โอ้โห
โอ้โหนี่มารายการนี้เปลี่ยนกระด้งไปหลายอันแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
เอาไว้บินไง
แต่โทษนี่ บิน นี่เราต้องบินมานะอยู่กับผมแม่ปอนออนนิวครับ
ครับผม ครับผมจักรบุ๋มเชิญยิ้มครับผม
นี่และวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรอ่ะ
นี่ไงเราอยู่ที่สุโขทัย
สุโขทัย
อยู่อำเภอสวรรคโลก
สวรรคโลก
สวรรคโลกเคยมาไหม
ไม่เคยอะดิ
เคยได้ยินชื่อไหม
คุณ
สวรรคโลก และมาสวรรคโลกคนก็จะคิดอีกว่ามาสวรรคโลกไม่มีอะไร
มันก็ปกติทั่วไป
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วที่นี่มี
เอามีอะไรอ่ะ
เอานี่สวรรคโลกนี่หนึ่งอย่างเป็นบ้านเกิดคุณเท่งเถิดเทิง
เอาเหรอ
คุณเท่งเถิดเทิงเขาปั่นสำล้ออยู่ตลาดที่นี่
อ๋ออยู่สวรรคโลก
เป็นบ้านเกิดเขาเลย อ่ะแต่ก่อนจะไปรู้ว่าสวรรคโลกมีตำนานแบบไหน
ยังไงล่ะ
พามากินข้าวก่อน
เอาอีกแล้วนี่ข้างหลังของเราฮะคุณผู้ชมจะเห็น12หน่วยตัด
หิวเข่าหิวเข่า
คุณหิวข้าวใช่ไหม
หิวเข่า
อธิบายผมก่อนดิไอ้12หน่วยตัดคืออะไรอะ
คุณถามใคร
ถามคุณนั่นแหละคุณความรู้เยอะประวัติศาสตร์ก็แน่น 12หน่วยตัดเนี่ย
แล้วคุณคิดว่าผมจะมีความรู้ให้คุณตอนนี้ผมหิวเข่าหิวเข่า
คุณเบอร์แล้วใช่ไหม
เบอร์12หน่วยตัดเป็นร้านอาหารและมีที่พักด้วย
มีที่พักด้วยเหรอ
แต่อยากจะรู้ว่าความเป็นมาเป็นไปของ12หน่วยตัดเขาชื่อนี้เพราะอะไรทำไมต้องชื่อนี้
ถามคุณแต่ถามคุณนี่ไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวเข้าไปข้างใน
พาไปเจอเจ้าของร้าน
พาไปเจอเจ้าของร้าน
โอ้โหพี่แต่มันร้อนนะดิเนี่ยดูร้อนอย่างเงี้ยเข้าไปมันจะมีโอ้โหอะไรเย็นๆหรือเปล่า
อากาศร้อนๆต้องกินเย็นๆ
อากาศร้อนๆต้องกินอะไรที่มันเย็นๆพาผมไปกินอะไรร้อนๆไม่เอานะ
เดี๋ยวจัดให้
จริงป่ะ
คุณจะเซอร์ไพรส์ว่าอาหารนี้เฮ้ยมันทำให้ชุ่มฉ่ำชื่นใจสดใสได้แบบไร
คุณเนี่ยโม้อีกแล้วโม้อีกแล้ว
ไปละ
เอาอย่าเพิ่งนี่รอผมด้วยเอาพา
ตามไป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 
ไปตามพี่ผมมากันนะทุกคนนะไปก่อน
ไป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 
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
เอาละฮะพี่บุ๋มครับตอนนี้เรามานั่งอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ใครครับเนี่ย
กราบเรียนเชิญคุณพี่ครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชื่อบาสครับผมเป็นเจ้าของร้าน12หน่วยตัดครับอยู่อำเภอสวรรคโลกครับ
ครับผม
พี่บาส
ครับ
ร้าน 12หน่วยตัด
หน่วยตัด ครับ
12หน่วยตัด
คืออะไรพี่
เป็นชื่อลาย
ยังไงฮะ
ผ้าทอของศรีสัชนาลัยสุโขทัย
อ๋อ
ผ้าทอโบราณครับ
อ๋อ
มีเป็นรูปตะขอเกี่ยวกันทั้งหมด12ขอ
อ๋
อ๋อ
ใช่
หน่วยตัดหน่วย
อนี่นะ
หน่วยตัด
ตัด
น้องมันสงสัยตั้งแต่ข้างนอกผมก็เลยบอกว่าเอ้ยเก็บคำถาม
เอ๊ะมันอะไร หน่วยตัดหน่วยตัด
ไปถามพี่เขาข้างในเลย
ครับ
นี่ไงเป็นตะขอเกี่ยวกัน12
นะครับ
ใช่
อัน
ก็คือเป็นความเก่าแก่โบราณของลาย
ใช่ฮะ ลายผ้าทอครับลายผ้าทอใช่ครับ
ผ้าทอนะครับของศรีสัชนาลัย
ศรีสัชนาลัยใช่ครับ
นะครับ 12หน่วยตัด
ใช่ 12หน่วยตัด
ครับผม ก็เลยเป็นที่มาของชื่อร้าน
ใช่แล้วครับ
ครับผม
โอ้โหแต่ทีนี้ในร้านเองเนี่ยเห็นมีการตกแต่งมีคือมันทำไมถึงตกแต่งแบบนี้ฮะในภายในร้าน
เพราะว่าผมคิดว่าคนที่จะมาเที่ยวสุโขทัยอะครับ
ครับ
ครับ
มีความชื่นชอบความคลาสสิกอยู่
อ่า
ประมาณหนึ่งถึงได้เลือกมาท่องเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นที่นี่ก็ ประกอบไปด้วยอาคารที่เป็นอาคารไม้โบราณหลายหลัง
เรือนไม้เดิม
ใช่ใช่
อ่า
เป็นแบบเดิม
ใช่ครับใช่บางเรือนก็รื้อมาแล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิมใช่
อ๋อเหรอยังคงสภาพเป็นความเก่า
อย่างใช่อย่างหลังนี้ก็อายุ100 กว่าปีที่เรานั่งอยู่ใช่ฮะ
โอ้โห
100 กว่าปี
ใช่ใช่
นี่แล้วก็เดินดูรอบๆก็จะมีรูปเก่าๆนะครับเป็นของโบราณ
ใช่ครับใช่ฮะ
นี่ไง
ใช่ครับ
หลายอย่างที่นี่นะ
เป็นของสะสมครับ
แล้วเห็นบอกมีพิพิธภัณฑ์ผ้าด้วย
เป็นแกลเลอรี่เล็กๆครับ
อ๋อ
ที่นี่เหมือนเป็นบ้านของผมครับของทุกอย่างที่เอาออกมาจัดแสดงหรือ display
ครับ
ก็เป็นของสะสมส่วนตัว
อ
ใช่ก็จะมีผ้าโบราณ
ืม อืม
พระพุทธรูป
โอ
ครับ
้
ภาพถ่ายโบราณ
ครับ
ทุกอย่างก็เก่าถึงยุคหมดเลยครับเฟอร์นิเจอร์โบราณ
เฟอร์นิเจอร์โบราณและที่พักอะพี่
ใช่ ที่พักมีทั้งหมด3ห้องครับตอนนี้
อืม
เหรอ
ใช่ครับเป็นแนวโฮมสเตย์ครับ
ก็เห็นมีแค่3ห้องก็เต็มนะ
ใช่3 ห้องเต็มตลอดครับเต็ม
เต็มตลอด
ก็คือเต็ม
ตลอด
นะไม่ใช่
มา
เต็มตลอด
อยู่ดีๆจะมาแป้นแล้งจะมานอนไม่ได้นะ
ไม่ได้
ต้องโทรสอบถามก่อน
เน้น ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่า อ่าอ่า
ใช่
แล้วเรื่องอาหารอะไรต่างๆนานานี่เราสามารถระบุได้ไหมว่าอยากทานอาหารแบบไหนอะไรยังไง
อาหารก็จะเป็นอาหารไทยทั่วไปต้มผัดแกงทอด
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็บาง
อืม
อืม
ช่วงก็จะมีเป็น special menu
ครับ
อย่างวันนี้ก็ช่วงฤดูร้อนก็จะเป็น special menu ก็คือเป็นข้าวแช่
โอ้
อันนี้
ใช่
ย
แช่ไว้กี่ปีแล้วครับพี่
โอ้โห
ปกติกรรมวิธีในการทำใช้เวลาประมาณ3วันกว่าเราจะได้ทาน
อ่า
อย่างน้ำลอยดอกไม้ใช่ไหมครับ
นี่ครับ นี่นะ
นะฮะ
น้ำลอยดอกไม้
ก็มีดอกชมนาท
ครับ
ดอกชมนาท
กระดังงา
กระดังงา
อ่า
ครับกุหลาบมอญ
กุหลาบมอน
แล้วก็ดอกมะลิแช่ทิ้งไว้ข้ามก็คือ1คืน 24 ชั่วโมง
หนึ่งคืน ครับ
บินกินเฮ บินกินเฮบินกินเฮ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ไปเราไป บินไปด้วยกัน เธอกับฉันบินไปด้วยกัน
เมนูเนี้ยกว่าจะมาถึงผมเนี่ย
ใช่
พี่ต้องเตรียมของประมาณ3 วัน
ใช่ครับ
ทำไมมันใช้เวลาขนาดนั้นพี่
เพราะว่ามันมีองค์ประกอบของส่วนที่มาทานร่วมกับข้าวอะครับค่อน
อืม
อ่า
ข้างเยอะแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้ำลอยดอกไม้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ นี่น้ำนี่นะ
นะฮะ
น้ำลอยดอกไม้
ก็มีดอกชมนาท
ครับ
ดอกชมนาท
กระดังงา
กระดังงา
อ่า
ครับกุหลาบมอญ
กุหลาบมอน
แล้วก็ดอกมะลิ
ดอกมะลิ
ใช่แช่ทิ้งไว้ข้ามก็คือ1คืน 24ชั่วโมง
หนึ่งคืน ครับ
นี่ก็ใช้เวลา24ชั่วโมงแล้วกว่าจะได้น้ำอันนี้มา
แล้ว
เพื่ออะไรครับเพื่อให้มันหอมเหรอ
ความหอมของดอกไม้
ใช่ให้ความหอมของดอกไม้มันซึม
ให้มันหอมใช่ไหมอ๋อ
อวน
เข้าไปอยู่ในน้ำใช่ครับ
อ๋อ
กลิ่นไงดอกไม้เขาจะมี
กลิ่นใช่
มันจะได้กลิ่นใช่ไหม
กลิ่น
จะได้กลิ่นใช่
อ่าพอแช่เสร็จปุ๊บ
ใช่ แช่เสร็จปุ๊บก็กรองเอาแต่น้ำสะอาดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ไปในข้าวนะครับ
อ่า อ
แล้วก็ใส่น้ำแข็ง
ืม โอเค
เป็นเมนูฤดูร้อน
อ๋อคือ อ๋อใส่น้ำแข็งด้วยเหรอ
ใช่ครับ
นี่มาหอม
กรองเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เตรียมน้ำแข็งมา
ใช่
แล้วข้าวเราก็เตรียมไว้
ใช่ครับ
หลังจากนั้นเราจะนำ
น้ำลอยดอกไม้ครับใส่ไปในข้าวครับ
น้ำเนี่ย
ทำเลยดีกว่า
อ๋อ
แล้วก็ใส่น้ำแข็งครับผม
เดี๋ยวในขณะที่พี่เขาอธิบาย
เออ
ครับ
ทำไปด้วยเลย
อ๋อทำไปด้วยเลย
ได้เลยฮะ
ตักน้ำที่แช่ดอกไม้มาเป็นเวลา1 คืน
หนึ่งคืนครับ
มีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์
ใช่ครับ
เออ
แช่จนดอกไม้คลายความหอมออกมา
ใช่ครับ
จนตลบอบอวนอยู่ในน้ำที่เป็นน้ำสะอาด
น้ำ
อ๋อ
ครับ
กรองเอาเศษฝุ่นเศษอะไรออกไปเหลือแต่น้ำสะอาดแล้ว
ครับครับ
จริงๆเนี่ยข้าวแช่เนี่ยเป็นอาหารของพื้นถิ่นของจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
เพชรบุรี
เดี๋ยวผมจะลองชิมให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนขออนุญาตถอดแมสนะครับเพราะจะสอดเข้าไปในแมสแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็น
อือหือ เป็นไง อื
นะครับ
ม
ชิมน้ำก่อน
ปั๊บเขาให้
ได้กินอะไรมาครับ
ความหอมดอกไม้มีอยู่แล้ว
อ่า
แต่รสสัมผัสผมเหมือนผมได้กลิ่น เหมือนควันเทียน
ครับ
ใช่ไหมพี่
ครับครับผมอบควันเทียนด้วยครับหนึ่งครั้งใช่ฮะ
แตะมารู้เลยให้น้องปอนชิมก่อนเป็นไง
ใช่
รสสัมผัสก่อน
เหมือนขนมชั้นหรืออะไรมีความเป็นไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
เขาเรียก
คล้ายๆคล้ายๆ
กลิ่นมันจะมีความเป็นไทยอ่ะ
ครับกินมีความเป็นไทยถูกต้องครับใช่
ใช่
อร่อยอร่อยเครื่องเคียงมีอะไรบ้างครับพี่
อืม
มี
อันนี้
กระเทียมดองผัดไข่ครับ
อืม
กระเทียมดองผัดไข่
ใช่
ครับ
ปกติจะเป็นไชโป๊
อืม
ครับ
นี่ใช้กระเทียมดอง
อืม
กระเทียมดอง
เดี๋ยวลองเลยนะกระเทียมดองผัดไข่
อืม
ทานแยกก็ได้ครับ
ข้าวแช่เนี่ยนะครับผมนะฮะ
อืม
จะทานแยกก็ได้จะใส่ไปในข้าวก็ได้
ใช่ครับปกติก็จะทานแยกดีกว่าเพราะถ้าใส่ไปในข้าวรสชาติมันก็
แล้วแต่ อ๋อ ไม่ให้มันเสียรสชาติ
เพื่อนผมเนี่ยอยู่เพื่อนผมอยู่เพชรบุรี
จะเจือจาง
เออ
ซื้อมาให้ผมทานผมเททุกอย่างลงไปในถ้วยหมดเลย
อืม
จริงๆมันต้องกินแหนม
อันนี้คือ
ที่จริงมันเป็นอาหารชาวบ้านนะครับ
ครับผมก็คือสมมุติว่าตักข้าวไปคำนึง
ใช่ครับ
อืม
ตามด้วย
หัวไชโป๊หนึ่งคำ
ตามด้วยนี่
นี่ไง นี่ไง โอ้โห
ดี
หัวใจโป๊ะกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ดีเลย
จริงเราต้องไปนั่งกินอากาศร้อนๆ
อืม
ผมว่าจะไปนั่งกลางสนามบอลอยู่เว้ย มันก็คงร้อนน่าดูนะ อร่อยอร่อย
ผมชอบความหวานของมันมากเลย
นี่อันนี้พี่อยากนำเสนอน้องเลย
ครับ อ่า
อ่ะตักข้าวไปก่อน
ลูกกะปิทอดครับ
ลูกกะปิ
แล้วก็ห่อ
<laughs> ลูกกะปิทอด
ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะหยิบให้ลองเอ๊ะคุณจะไปร้านผมดิ
นี่แหละฮะใส่
อ่ะ
จาน
มาร์คเอาลูกกะปิเอาตามไปเลยตามไปเลย
อืม
เคี้ยวเราเคี้ยวไปเคี้ยวไป เป็นไงเป็นไง
อืม
ความรู้สึก
อารมณ์เหมือนว่าผมไม่ชอบกินไข่เจียวผสมกับ
หอมแดง
หอมแดง
หอมแดงอ๋อใช่ครับมันนี่ใช่เลย
เป็นไง
คล้ายๆแต่มัน
คล้าย
นัวกว่า
นัวกว่าใช่ไหม
นัวกว่าปกติกินแล้วมันจะฉุนนะแต่นี่ไม่ฉุน
ๆใช่ ไม่ฉุนฮะ
นี่เป็นไงเด็ดไหม
เนี่ยมันทำยังไงฮะทำยังไงคือหย่อนลงไปเลยเหรอ
ขวานไส้ครับผมแล้ว
อ๋อเอาไส้ออกเหรอ
ขวานไส้ออกแล้วก็ยัดลูกกะปินะครับเข้าไปตรงกลางแล้วก็ไปทอด
เห็นไหมเล่า
อ๋อเหรอ
เห็นไหมเล่าบอกคุณผู้ชมนะครับใครสนใจมาทานข้าวแช่ฝีมือพี่บาส
โอ้ย
ต้องโทรมาจองนะครับ
ผมชอบมากเลย
เพราะเขาต้องใช้ เวลาในการเตรียมนะครับ
ใช่ครับ
กรรมวิธีต่างๆเนี่ยต้องใช้เวลา
ใช่
แต่ทานได้
อืม
ทานได้ครับ
แต่ขอให้บอกล่วงหน้าหน่อย
ครับ
อยากให้พี่บาสฝากร้านนิดนึงครับพี่
ร้าน12หน่วยตันนะครับอยู่อำเภอสวรรคโลกครับจังหวัดสุโขทัย
อืม อืม
อยู่ใกล้ๆกับสนามบินสุโขทัยครับ
ครับผมเบอร์โทรครับพี่
098ครับ746 9703
ครับผม
อืม
ครับอันนี้เป็นเบอร์ตรงของผมใช่ครับ
ที่นี่ ครับผมที่นี่มีทั้งอาหาร
ครับ
ครับ
กาแฟ
ครับ
ที่พัก
ที่พักครับ
เป็นโฮมสเตย์
ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะเที่ยวก็สามารถ
นี่ไง
สอบถามพี่บาสได้ว่าในสวรรคโลกเที่ยวที่ไหนได้บ้าง
อืม
ครับผมได้ฮะ
จัดให้ได้หมดเลย
ได้ครับได้ฮะได้ครับข้าวแช่ผมไม่คิดตังค์นะ
นี่เป็นไง เฮ้ย
เพราะว่า ข้าวแช่เนี่ยมันเป็นอาหารที่ทำในงานบุญ อย่างปีนี้ครับเปิดรับแค่วันละ2สำรับก็แล้วแต่ผู้ที่มาทานนะครับจะร่วมทำบุญตามอัธยาศัย
เอ้าเหรอ มาที่ร้าน
12หน่วยตัดครับ
12หน่วยตัดยังไงวันนี้เราต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกัน
ครับผมตามพวกเราได้ในรายการบินกินเฮโชคดีครับผม
บินกินเฮ สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับผมสวัสดี
ับสวัสดีคร
ับสวัสดี
พี่บาสด้วยครั
ับ
ครับ
บขอบคุณมากๆ
โอ้โห
สวัสดี
ครับผม
ขอบคุณมากฮะ
ครับพี่สวัสดีครับ
บินกินเฮ ไปเราไปบินไปด้วยกัน เธอกับฉันบินไปด้วยกัน บินกินเฮ บินกินเฮ